ทั้งสองช่องเลย นะครับ ก็หวังว่าผมจะลงจากต่ำสุดขึ้นมาแล้วกันนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังเกาะติดผมหลายคนไม่รู้ว่ามีช่องผมก็ได้นะครับ นะนี่คือสิ่งที่ผมพยายามต่อสู้ทุกคนให้กำลังใจผมว่าอาจารย์อย่าทิ้งช่องนะอย่าทิ้งช่องนะทุกคนก็เป็นกำลังใจ ทุกคนพูดจริงทำจริงพอเห็นอาจารย์ขึ้นชื่อเหล่านั้นจะโผล่ขึ้นไหมผมเห็นว่าเออเขาพูดจริงทำจริงว่าจะให้กำลังใจอาจารย์ แอดปุ้ยแอดพีแอด ดารินแอด ภัทรบล จริงใจกับผมมากต่อให้เขากำลังขึ้นอยู่ผมขึ้นเขามาทันทีเลย ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะสู้ต่อ ทุกคนงงว่ายูทูบเบอร์สายลุงพลเก่าๆแก่ๆมีช่องอาจารย์เนี่ย ที่ไม่เจริญกับเขาเลย <laughs> นะครับต้องขอบคุณมากๆนะฮะ เราต้องสู้ต่อไปอย่างน้อยผมมีช่องพูดเนี่ยช่องคุยนะฮะ จริงๆถ้าพูดเรื่อง ปริมาณไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องหนักใจผมอะปริมาณคนดูผม ไม่ได้มากนะไม่ต้องหนักใจปริมาณผมนะครับแต่ผมจะยืนอย่างเงี้ยผมอยู่แบบเนี้ย ผมนั่งอย่างเงี้ยผมชื่นชมอย่างเงี้ยผมพูดแบบเนี้ย แล้วก็ดูลุงพลลุงพลต้องการพลังหลายเรื่องนะครับดังนั้นผมก็ ถ้าผม เพลินแต่พูดอยู่ผมอาจจะลืมดังนั้นผมก็พยายามบอกว่าสนับสนุนสินค้าลุงพลนะ สนับสนุนสินค้าลุงพลมนโอมโฮมซับ ทุกคนก็ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น แอดดีหรือแอดมดนะครับเขาก็จะขึ้น สินค้าผลิตภัณฑ์ลุงพลย้ำอีกทีนะครับใครซื้อผลิตภัณฑ์จาก มนโอมแล้วถ้าจะบอกจากช่องอาจารย์นะครับผมฝากมอบให้แอดมินแต่ละท่านได้เลยนะครับนะฮะแม้นผมจะไม่ได้รวย ติดติดขัดขัดก็แล้วแต่ผมก็คิดว่า แอดมินควรจะได้เงินเหล่านั้นนะครับถ้าท่านสนับสนุนช่องผมนะ ครับเพราะว่าผมไม่ได้ option หรือไม่ได้ เงินจาก อะไรนะ จาก ที พี Skin Official เนี่ยผมไม่ได้มาหลายเดือนแล้วเพราะว่า ก็อยากถ้าท่านซื้อในนามผมนะฮะก็มอบให้แอดมินของผมได้เลยนะครับ เช่น จากช่องอาจารย์แต่ให้ พี่แสงให้พี่ปุ้ย นะครับให้แอดภัทรมนให้แม้แต่ป๋าเหนาะก็พูด ป๋าเหนาะก็ให้ได้นะครับนะครับ นะหรือแอดมินทุกคนนั่นแหละครับเงิน จะบอกว่าเงินไม่สำคัญก็ไม่ได้ นะครับ ทุกคนต้องการเงินหมดนะฮะ ตราบเราตราบใดที่เรายังยังไม่อิ่มทิพย์เนี่ย ผมพิมพ์ไปเนี่ย มีอายุมากใช่ไหมเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับช่องฟันใช่ไหมฮะทานข้าวทีก็ลำบากหาไม้จิ้มฟันผมก็บอกว่า อยากอิ่มทิพย์เหลือเกินขี้เกียจหาไม้จิ้มฟันแล้วอยากอิ่มทิพย์นะถ้าอิ่มทิพย์ไม่ต้องมีฟันก็ได้ <laughs> นะนะครับ สังเกตดูในได้ช่องนั้นที่เบี่ยงเบนประเด็นมาเล่นช่องเก่าแก่ที่เขาดีกับลุงช่องนั้นแหละแอบแฝง ข้างแน่นอนแทนที่จะไปจัดการพวกใส่ร้ายลุงพล นะ ดังนั้นถ้าเรื่องนี้นะครับอย่างคุณลีลีน่าว่านะครับนี่แหละครับ ให้สิทธิ เสรีภาพต่อ เอฟ ซี ลุงพลในการวิเคราะห์ได้เลยครับ เราเคารพใน ที่คุณทีน่าพูดเนี่ยนี่คือ เป็นสิ่งที่น่าเคารพนะครับเป็นความคิดของท่านอย่าไปเอาความคิดของผมก็ได้ครับ อย่าเพิ่งเชื่อหรืออย่าเพิ่งรับรองอย่าเพิ่งคัดค้านความคิดของผมก็ได้ครับ ผมเคารพในความคิดของทุกคน ความคิดไม่แบ่งว่าคนนั้นเรียนสูงคนนั้นทำงานดีควรจะคิดดีกว่าคนที่จบม หก มปลาย ไม่ใช่นะครับ ในสิทธิเสรีภาพต้องให้ต้องเคารพความคิดของทุกคน นั้นผมถึงบอกว่า จะเป็นยูทูบเบอร์อะไรก็แล้วแต่ครับคุณไม่สามารถครอบงำ เอฟ ซี ลุงพลได้ได้หรอก เอฟ ซี ลุงพลเขาคิดเขาฟังเขาคิด นะครับเขาฟังเขาคิด เขารู้ด้วยว่าใครพูดมากใครพูดไม่ มีแนวโน้มไปในทางไปช่วยเข้าข้างใครนะเขาคิดเขาดูออกหมดครับ เอฟ ซี ลุงพลดูออกหมด ว่าใครกำลังเบี่ยงเบนใครกำลังเริ่มเลอะเทอะ ใครกำลัง หลงตัวเอง ใครกำลังหลงตัวเองใครกำลังเบี่ยงเบนใครกำลัง ยกหางตัวเองเนี่ย ผมว่า เอฟ ซี ลุงพลสามารถรู้ได้ ใครคิดแบบอาจารย์กดหัวใจรัวๆอีกครั้งครับ ผมเคยบอกแล้วไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณต้องมีหลักอย่าไปเอาเรื่องอื่นมาปนส่วนคุณเอาเรื่องอื่นมาปนก็อยู่ที่ เอฟ ซี ลุงพลเขาจะวิเคราะห์วิจารณ์คุณเองเขาจะเชื่อมั่นคุณเองหรือไม่หรือเขาเห็นว่าโอ๊ยเลอะเลอะเทอะแล้ว ผมไม่ขอดูคุณมันก็เป็นสิทธิ์ของผมหรือใครเห็นว่าอาจารย์พูดแบบนี้ไม่เข้าข้างอีกฝั่งหนึ่ง ถอนอาจารย์นี่ก็มันเป็นสิทธิ์ของท่าน เพราะสถานการณ์มันบีบสถานการณ์มันบีบอาจารย์ถูกสถานการณ์บีบจะมีคนให้ไปอยู่ข้างเขามา ตั้งแต่เหลือผมกับคุณธนันเจ้าปู่ผมเคยพูดแล้ว มันมีคนพยายามดึงผมกับคุณธนันไปอยู่ฝั่งเขา ก็จะเหลือเจ้าปู่คนเดียวเพราะตอนนั้นเจ้าปู่ถูกถล่ม เรื่องเรื่องผู้หญิงอีก ผมบอกแล้วว่าเรื่องส่วนตัวกับใครผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมแยกออกผมแยก ไม่ใช่ว่า เฮ้ยเจ้าปู่เป็นอย่างนั้นอ่ะ แม้นผมจะไม่ชอบกรณีถ้าเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่เอาเรื่องนี้มาใส่ใจผมต้องแยกทันที จะให้ผมเกลียดเจ้าปู่เพราะว่าเจ้าปู่ไปเจาะแจ๊กับผู้หญิงคนนั้นคนนี้สมมตินี้นะ ผมว่า มึงจะเอาเรื่องหัวปวดมาให้กูทำไม กูตรงไปที่ลุงพลป้าแตน อย่ามาชักชวนกูไปไปเกลียดเจ้าปู่เพราะว่าพยายามจะเอาเรื่องผู้หญิงมามันไม่เกี่ยว เจ้าปู่ต่างหากมาพาผมว่าอาจารย์เอาไงอ่ะเนี่ยเขากำลังด่าลุงพลอยู่เนี่ย เนี่ยเขากำลังด่าลุงพลอยู่อาจารย์อาจารย์อาจารย์คิดยังไงทุกคนก็เริ่ม พยายามสงวนจุดต่างอยู่เจ้าปู่ก็คิดว่าผมเนี่ย จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะเห็นสนิทสนมกัน เจ้าปู่ก็เห็นว่าคุณธนันอาจจะไปกับคุณด่าง อาจารย์อาจจะไปกับคุณหน้ากาก คุณเจ้าปู่ก็เลย ไม่แน่ใจ จนได้ตกลงกันอย่างด่วนพวกเราก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นเออมัน มันงงกับ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี เขาจะเอายังไง เอฟ ซี เขาจะคิดยังไง พอเจ้าปู่เอาละอาจารย์ เนี่ยเขาใส่ลุงพลเต็มที่แล้วเนี่ย อาจารย์เอาไงกันอ่ะมาว่ากันอ่ะเริ่มเลยนะเนี่ย เราผ่านเรื่องนี้มาเยอะครับเราผ่านเรื่องนี้มาเยอะ ส่วนปัจจุบันใครคิดว่าใครเลวใครชั่ว ผมถามว่าพวกคุณมีอะไรดีอะไรชั่วอ่ะพวกคุณมีอะไรดีคุณก็พยายามบอกผมหน่อยว่าพวกคุณมีอะไรดีผมดีกว่า คุณธนันนะครับผมดีกว่าเจ้าปู่นะครับผมดีกว่าอาจารย์นะครับ ก็ลอง present มา ดังนั้นสิ่งที่ได้ยินมาผมขอไม่รับรองและไม่คัดค้าน ถูกไหมครับผมขอไม่รับรองไม่คัดค้านมันมีสิทธิ์ของผมว่า ผมมาไต่ตองแล้วมันมีทั้ง ควรจะ วางตัวเองในมุมไหนแต่ละเรื่อง จะนำตัวเองไปอยู่จุดไหนในแต่ละเรื่อง ดังนั้นผมขอ ไปที่เมนหลักก็คือลุงพลป้าแตน ที่บอกอาจารย์ที่อ้างแต่ลุงพลป้าแตนเพราะอาจารย์ได้ประโยชน์ผมได้ประโยชน์อะไรฮะ ผมได้ประโยชน์อะไรผมได้ประโยชน์จาก YouTube ตอนนี้ช่องผมแทบไม่ได้เงินแล้วเนี่ย ผมได้ประโยชน์อะไรผมรักลุงพลป้าแตน แล้ว ส่วน เอฟ ซี ลุงพลจะสนับสนุนผมหรือไม่ก็อยู่ที่ เอฟ ซี ผมไม่ไป ผมไม่ได้มีอะไรตรงนี้เลยผมย้ำอีกทีว่าขอขอบคุณธรรมชาติที่ ให้ผมอยู่แบบแบบนี้ ไม่มีจะไปขอยืมเงินใครผมก็ไม่เคย ผมก็เลย มีช่องว่างตรงนี้ที่ไม่มีใครมาครอบงำผมเรื่องเรื่องไปขอ ไปขออ่าอะไรนะ ขอมีบุญคุณเนี่ยผมก็เลยไม่มีบุญคุณกับใคร แต่ผมก็จะ ขออยู่ในส่วนรวมของ เอฟ ซี พอตอ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพล ผมมีความภูมิใจที่มีคนบอกว่าอาจารย์คือหนึ่งในยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพล เคยอยู่ในเจ็ดประจัญบาน ทุกคนก็งงเฮ้ยอาจารย์ไปอยู่เจ็ดประจัญบานได้ไงวะ ผมก็ไม่รู้ เขาเห็นว่าผมเออมี วุฒิภาวะเป็นระดับอาจารย์พูดแล้วมีคนเชื่อ ก็ผมก็อยู่ในฝั่งลุงพลอยู่แล้วไง แม้ผมไม่ฟาดใคร มันก็ยังมีเอาผมไปทำถล่มเอาผมไปทำลายมาพากันมาดิสเครดิตอาจารย์ตอนนั้นเพราะว่าผมไม่อยู่ข้างเขาแค่นั้นเองครับผมเป็นคนเลวเพราะไม่อยู่ข้างเขา ช่องผมจึง พินาศลงมาเลยเพราะผมไม่อยู่ข้างเขานี่คือวิธีการคิดนะครับเนี่ย ผมเขาพยายามจับทางผมว่าผมเป็นคนเลวตรงไหน มาด่าผมเพราะว่าผมพูดลุงพลว่าลุง ผมอายุห้าสิบสามผมเรียกลุงพลลุงแล้วมันหนักหัวพ่อคนเหรอผมคิดอย่างเงี้ย มันจะมาแซะทำไมเรื่องพูดว่าลุง ถูกต้องไหม เนี่ยวิธีการจะแซะจะเกลียดมันคนเรามันพร้อมที่จะทำให้เห็นว่า คือพร้อมที่จะแย่พร้อมที่จะแซะ นี่คือความไม่ชอบมันเกิดขึ้นแล้วแสดงว่า ไอ้คนนั้นน่ะไม่ชอบผมละ ที่ผมไม่ไปเชียร์คนที่เขาชอบก็ได้ครับอันนี้ผมมันเป็น มันเป็นจุดที่ต้องใช้สติปัญญามากๆอย่าโอนเอียงอะไรมากมายครับมีหลักตัวเองก่อนนะครับ นะมีหลักตัวเองให้ได้นะฮะเพราะตอนนี้ทุกท่านก็เรียกว่าชอบคนนั้นชอบคนนู้น รักคนนั้นรักคนนี้แต่ตอนนี้ มันแยกกันเนี่ยคุณจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย คุณจะทำยังไงคุณเชื่อใคร ใครแบบไหนจะเป็นใครแบบไหนน่าเชื่อถือการจะเชื่อถือใครเนี่ยคุณมีหลักในการเชื่อถืออย่างไร อันนั้นเป็นสิทธิ์ของ เอฟ ซี พอตอนะครับ ผมตั้งแต่ผม จัดช่องมาผมไม่เคยนำความคิดตัวเองไปครอบงำใครนะ ผมไม่เคยไปชักชวนคุณว่ามาชอบผมไม่เคยชักชวนคุณว่ามาเชื่อผม ผมจึงใช้คำว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือว่าควย มาคิดวิเคราะห์แยกแยะร่วมกันนะครับ แบบเนี้ยผมไม่เคยชวนใครไปเกลียดใคร ผมไม่เคยว่าใครไม่มีความรู้ผมไม่เคยว่าใครว่าไปฟัง ไปฟังอันนั้นมาผิดไปฟังอันนี้มาผิดผมไม่เคยว่าใคร เคยได้ยินผมใส่ร้ายใครไหม เคยได้ยินผมโจมตีใครไหม เคยได้ยินผมระบุชื่อใครเพื่อโจมตีไหม นะครับ นะครับ ผมมาจากลุงพลผมมาทีหลังด้วยซ้ำ เพราะผมเห็นว่าผู้ชายคนนี้เหมือนเหมือนเขาไม่รับความเป็นธรรม พอผมเข้ามาผม เอฟ ซี พตมาให้ความรู้ผมเยอะเพราะเขามาตั้งแต่ต้น พอผมรับข้อมูลผมก็วิเคราะห์นะครับไม่ใช่ว่าผมอันนี้นะ คนร้องไห้ต่อผมก็มีร้องไห้ตอนนั้นผมทำไมอาจารย์เพิ่งมาเฮ้ยแสดงว่าจิตใจขนาดนี้ แสดงเขาจริงใจสุดๆแล้วครับถึงกับเสียใจร้องไห้กับลุงพลเนี่ย อันนี้คือไม่มีการแกล้งแน่นอน ผมก็ซึมซับมาเรื่อยๆจนผมมั่นใจ ผม ผมมั่นใจปุ๊บผมประกาศเลย ถามคุณธนงคุณธนันเนี่ยนะครับ เลือกข้างเลย คือไม่ต้องภาวะพะวงไม่ต้องกลัวว่าฝั่งนู้นจะ ไม่มาสนับสนุนเราคือถ้ามั่นใจตัวเองเนี่ยให้ประกาศเลือกข้างเลย ผมเลือกลุงพลเลย สัญชาตญาณผมบอกตอนแรกพอผมมารับรู้ซึมซับแล้วผมบอกอ่ะเป็นอย่างที่สัญชาตญาณผมบอกว่าลุงพลไม่ไม่ใช่คนผิดแน่ ประกาศเลยต่อให้ฝั่งนู้นมีคน ขนาดไหนผมก็ไม่สนใจ ตอนนั้นฝั่งตรงข้ามลุงพลมีมากตอนนั้นคนครึ่งประเทศอยู่ฝั่ง อยู่ตรงข้ามลุงพลด้วยซ้ำผมเป็นเหมือนปลาว่ายทวนน้ำมาด้วยซ้ำ คนรอบข้างผมเกลียดลุงพลหมดเลย หมายความว่า เขาสืบเขาดูแต่สื่อเนี่ยเขาจะเกลียดลุงพล ผมกลับเป็นปลาว่ายทวนน้ำมาหา เอฟ ซี ลุงพล ว่ายทวนน้ำ คือไม่ทวนผมทวนกระแสกระแสคือด่าลุงพลแต่ผมทวนกระแสมาหาพวกท่าน ว่าเฮ้ยมันเป็นจริงยังไง พอผมรู้ผมเลือกข้างลุงพลเลย ดังนั้น คำว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยเราเรามองตัวนั้นส่วนส่วนตัวลุงพลจะไม่ดีอะไรมันเป็นเรื่องปัจเจกผมก็มีเรื่องไม่ดีเยอะ คุณคนันเขาก็บอกว่าเขาก็มีเรื่องไม่ดีเยอะแต่ว่าปัจจุบันอยู่กับลุงพลป้าแตนพอ นะครับแต่นั้นอย่ามาครอบงำผมนะครับมีไม่มีใครครอบงำผมได้คุณธนันก็ครอบงำผมไม่ได้เจ้าปู่ก็ครอบงำผมไม่ได้แต่คำพูดเรามาวิเคราะห์ร่วมกันได้ แล้วก็เดินไปในทางด้วยกันได้ ดังนั้นไม่มีใครมาครอบงำผมนะครับ แต่ผมจะไปแจม ผมจะรักษาจุดร่วมสงวนจุดต่าง นะครับแบบนี้นะฮะการจะอยู่ในสังคม โซเชียลเนี่ยมันต้องมีหลักแบบนี้นะครับมันต้องมีหลักนะครับ ผมถามว่าใครรู้จริงอ่ะ คุณมีเครื่องหมายการค้าไหนที่จะยืนยันใครจะประทับตาว่าคุณรู้จริง แม้แต่คุณจะรู้จริงก็ได้แต่ผมจะเชื่อได้ไงว่าคุณรู้จริง ถ้าคำพูดของคุณยังไปทำกันแนะกันแหนใครอยู่ แสดงว่าหลักการที่จะให้ความรู้คนอื่นเนี่ยมันยังไม่ถูกต้อง ผมก็มองว่าคุณเป็นอริกับใครหรือเปล่าแล้วคุณจะผมจะเชื่อได้ไงว่าคุณรู้จริง ใครเห็นด้วยกดหัวใจอีกครั้งนะดังนั้นหลักการรู้จริงมันยากครับ ดังนั้นสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่สมองปัญญาของแต่ละคนนั่นแหละครับ ส่วนผมพร้อมรู้แต่ผมไม่รับรองนะครับไม่คัดค้านนะ ผมไม่รับรองไม่คัดค้านนะครับ แต่ผมจะแยกเรื่องส่วนตัว ออกจากเรื่องส่วนรวม ผมไม่เอาเรื่องส่วนตัวมากระแนะกระแหนหน้าช่องผมผมเด็ดขาด ผมให้ช่องผมก็มีความศักดิ์สิทธิ์ต่อช่องผมผมไม่เอาเรื่องส่วนตัวใครมาพูด เรื่องใต้เตียงเรื่องนั่นเรื่องนี่ถ้ามันไม่ชัดเจนจะเอามาพูดทำไมต่อให้ชัดเจนผมก็ไม่พูด เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนรวมคือลุงพลป้าแตน สุดท้ายนะครับ เมื่อได้พูดแล้วสบายใจแล้วส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการ เป็น after shock ไปเรื่อยๆวันนี้แน่นอนครับเพราะว่ามันมีการแสดง ชื่อแสดงอะไรกันชัดเจนอย่างนี้แล้ว อยากฝากถึงลุงพลนะครับลุงพลครับจงมั่นใจ จงสบายใจ เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของ กลุ่มก้อน กลุ่มหนึ่งเท่านั้นลุงพลไม่ต้องมาสนใจลุงพลไม่ต้องสนใจนะครับ สมมติว่าทั้งทุกฝ่ายก็อ้างว่ารักลุงพลก็ให้ลุงพลสบายใจตรงนี้ เดี๋ยวให้เขาเคลียร์เรื่องนี้กันเอง ลุงพลไม่ต้องลุงพลไม่ต้องอะไรนะฮะลุงพลนะ อาจารย์คนนี้ และหลายคนก็ยังมีลุงพลอยู่ในหัวใจอยู่นะครับไม่มีการทำให้ลุงพลเสื่อมเสียใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการทำให้ลุงพลเสื่อมเสียใดๆทั้งสิ้น อยากหายแวบไปอยู่ที่จำปาดง วินาทีนี้ด้วยซ้ำ นะครับ ขอให้ลุงพล เที่ยวให้สนุกแล้วก็เดินทางปลอดภัยสบายใจสบายกาย นะครับ แล้วชาร์จแบตเพื่อมาสร้างความเจริญที่จำปาดงต่อไป คนจริงใจไม่จริงใจตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองจริงใจแต่ลึกๆไปอยู่ในข้างคนที่ไม่จริงใจ อันนี้ก็ใช้เวลานะครับให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เวลาสามปีจะถึงเนี่ยมันพิสูจน์หลายครั้งแล้ว พิสูจน์เมื่อไหร่เราก็อยู่ฝั่งลุงพลเสมอ ย้ำอีกทีนะครับใครที่ไปเจาะแจ๊ะ จะส่วนตัวหรือไม่ส่วนตัวเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องขอบส่วนตัวของคุณที่คุณจะไปอยู่กับคนฝั่งนู้นแล้วก็พูดคุยกันลื่นหูลื่นตา ผูกพันสัมพันธ์ในความคิดกัน แต่คนคนนั้นมันทำลายลุงพลมาตลอด ผมก็ขอมีมาตรการของผมก็คือ ผมขอยุติ ทางโซเชียลกับพวกคุณก่อน แค่นั้นเองครับ ถ้าผมตัดสินใจอย่างนี้อย่ามาโกรธผมนะ ถ้าผมตัดสินใจอย่างนี้อย่ามาบอกว่าผมอยู่อยู่ฝั่งเจ้าปู่อยู่คุณอนันต์ไม่ฟังข้อมูลที่ถูกต้องไม่เกี่ยวกันนะครับ กำแพงมันมีกำแพงในใจระหว่างกันอยู่ถ้าใครมีอคติมันก็มีกำแพงอยู่ คุณรื้อกำแพงไม่ได้ ผมถึงบอกว่าสถานการณ์อย่างนี้ต้อง เอ่อให้ เอฟ ซี พตตัดสินใจเองว่าท่านจะทำยังไงนะครับนะ ท่านจะทำยังไงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับ นะครับแล้วก็ขอบคุณ สองพันแปดร้อย แต่ถึง สองพัน เลย สองร้อยแปดสิบห้า ท่านนะครับที่กำลังดูสดอยู่นะครับแล้วก็ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไลค์นะครับที่ท่านได้กดไลค์แล้วแต่ว่าท่านก็ไปที่อื่นแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ